เป็นแค่คดีหมิ่นประมาทส่วนที่ทนายความคู่กรณีบอกว่าเขาพ้นมลทินอันนี้ผมไม่เข้าใจนะคดีหมิ่นประมาทกับพ้นมลทินที่ถูกกล่าวหาที่ถูกคุณอัจฉริยะไปแจ้งคองแจ้งความกล่าวหาคดีอาญาเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับเดี๋ยวนะเห็นเขาไปโพสต์แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทําให้สังคมสับสนคดีหมิ่นประมาทก็หมิ่นประมาทไปนะนะครับหมิ่นประมาทไปส่วน ทนายความคู่กรณีที่ถูกนายอัธยะไปแจ้งความเป็นคดียายาจะพ้นมนทินก็ต่อเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วนะก็ยังคงถูกดำเนินคดีกันต่อไปส่วนจะผิดจะถูกก็ต้องรอศาลตัดสินมันไม่เกี่ยวกับเรื่องพ้นมลทินนะต้องแยกกันนะครับนะครับระหว่างอัธยะถูกศาลจำคุกและรอการลงโทษคดีหมิ่นประมาทกับทนายความคู่กรณีที่ถูกนายอัธยะแจ้งความพม้นมลทินคนละเรื่องกันเลยนะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับนะ ไม่มีปัญหาว่ากันไปนะครับเป็นเรื่องคดีหมิ่นประมาทไม่ใช่คดีเกี่ยวกับเรื่องการวิ่งเต้นไม่ใช่คดีเกี่ยวกับเรื่องรับถิ่นบนไม่ใช่คดีเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ใช่คดีปลอมเอกสารไม่ใช่คดีนำสืบเท็จไม่ใช่คดีเกี่ยวกับเรื่องร้อยทับสองนะของผมไม่มีคดีประเภทนั้นนะอย่างมากก็เป็นคดีหมิ่นประมาทก็สู้กันไปนะแพ้ศาลท่านก็รอการลงโทษก็แค่นั้น ไม่ได้มีอะไรมากมายนะเพราะนั้นเวลาจะโพสต์อะไรให้พูดความจริงนะอย่าพูดความจริงครึ่งเดียวอันนี้ก็ฝากไว้ต่อไปครับเป็นเรื่องของคุณอัจฉริยะเมื่อวานนี้สารอาญาตลิงชันพิพากษาจำคุกถ้าจำไม่ผิดหนึ่งปีหกเดือนคดีหมิ่นประมาททนายความคู่กรณีครับนะครับเขาก็เป็นคู่กัดกันมานานนะครับคดีหมิ่นประมาทนะครับก็สารรอการลงโทษ นะครับนะนะฮะร,รอโทษรอ,รอการลงโทษนะครับเพราอวานนี้นะครับผมก็ได้รับแจ้งข่าวจากคุณอัจฉริยะนะครับก็คงจำคุกหนึ่งปีหกเดือนปรับเจ็ดหมื่นห้ารอการลงโทษสองปีคือคดีหมิ่นประมาทเนี่ยนะก็เป็นเรื่องของการใส่ความผู้อื่นทำให้เขาเสียหายนะนะครับแค่นั้นนะเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องปากแคนนั่นเองไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่หนักหนามากนะ นะสารชั้นต้นแพ้คุณอัจฉริยะก็อุทธร์ต่อก็มีหลายคดีสารชั้นต้นจำคุกนะสารอุทธร์ยกฟ้องเยอะแยะมากมายมันแค่เริ่มต้นไม่มีอะไรครับนะครับนะก็ได้ให้กําลังใจคุณอัจฉริยะแล้วนะเพาะฉนนั้นเอฟซี MC ทุกคนไม่ต้องห่วงคุณอัจฉริยะแต่เป็นคนเข้มแข็งนะครับเพราะว่าทนายคู่กรณีเขาที่เป็นโจทย์กับตัวคุณอัจฉริยะเนะี่ยกฟ้องร้องกันกลับไปกลับมาจํานวนมากและที่ผ่านมาเนี่ย คดีที่ทนายความคนนั้นฟ้องคุณอัจฉริยะในส่วนใหญ่ศาลก็ยกฟ้องหมดเช่นที่เปียตีนบุรีนะครับที่จังหวัดที่ศาลจังหวัดภูกเกต็ตศาลชั้นต้นเสาอุทธรณ์ก็ยกฟ้องหมดก็มีคดีนี้คดีแรกที่ศาลจำคุกแล้วก็รอการลงโทษเรื่องคดีหมิ่นประมาทนะครับนะคุณอัจฉริยะก็ไปอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาก็สู้กันต่อไปนะอันนี้ก็เรียนเรียนให้ทราบวา่านะครับคุณอัจฉริยะสบายดีก็ นะคดีแพ้ชนะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่มีอะไรเป็นแค่คดีหมิ่นประมาทส่วนที่ทนายความคู่กรณีบอกว่าเขาพ้นมนทินอันนี้ผมไม่เข้าใจนะคดีหมิ่นประมาทกับพ้นมนทินที่ถูกกล่าวหาที่ถูกคุณอัจฉริยะไปแจ้งกองแจ้งความกล่าวหาคดีาญาเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับเดี๋ยวนะเห็นเขาไปโพต์แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทําให้สังคมสับสนคดีหมิ่นประมาทก็หมิ่นประมาทไปนะนะครับหมิ่นประมาทไปส่วน ทนายความคู่กรณีที่ถูกนายอัธยะไปแจ้งความเป็นคดียายาจะพ้นมนทินก็ต่อเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วนะก็ยังคงถูกดำเนินคดีกันต่อไปส่วนจะผิดจะถูกก็ต้องรอศาลตัดสินมันไม่เกี่ยวกับเรื่องพ้นมลทินนะต้องแยกกันนะครับนะครับระหว่างอาัธยะถูกศาลจำคุกและรอการลงโทษคดีหมิ่นประมาทกับทนายความคู่กรณีที่ถูกนายอัธยะแจ้งความพ้นมลทินคนละเรื่องกันเลยนะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับนะทำผิดคดีหมิ่นประมาทก็คือเรื่องปากนะศาลท่านก็รอการลงโทษแล้วส่วนใหญ่ก็รอครับนะรอการลงโทษรอแล้วก็รออีกได้ไม่เป็นไรนะเออนะครับเราสังเกตคดีในต่างจังหวัดทางภาคอีสานเช่นคดีนักลบเออนักลบด่านเถื่อนเนี่ยนะนะครับนักลบด่านเถื่อนนะก็โดนเกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นประมาทเยอะแยะมากมาย ศาลก็รอการลงโทษรอแล้วรออีกกี่คดีก็รอนะครับเพราะคดีพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ศาลท่านก,ก็คงไม่เอาไปอยู่ในคุกก็ขอให้สบายใจได้อัจฉริยะสบายดีนะครับไม่ได้มีปัญหาก็สู้กันไปสาะต้นแพ้ย์เราก็อุทธร์ต่อไปมีศาลอุทธร์ศาลฎีกานะนะครับและที่ผ่านมาอัจฉริยะก็ชนะมาโดยตลอดอันนี้เรียนให้ทราบแล้วก็ทนายความคู่กรณีนะายอัจฉริยะกมพศร์แซะผมทํานองว่า ผมไปฟ้องก็สี่ห้าคดีคดีแรกผมก็แพ้เขานะครับผมฟ้องแพ่งที่ศาลแพง่งนนทบุรีเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยไอ้เขาเรียกอ,อไอ,อใช้สิทธิโดยไม่สุจริตแล้วก็อะไรเรื่องเรื่องเรื่องละเมิดเขาก็ฟ้องกลับมาผมก็แพ้แล้วเขาฟ้องแย้งมาเขาก็แพ้ผมคือผมอยากจะฝากไปถึงทนายความคู่กรณีในอาชีพเวลาจะโพสต์ข้อความพูดให้มันหมดผมฟ้องคุณว่าละเมิด นะนะครับคุณก็ฟ้องแยง้งผมว่าละเมิดนะศาลก็ยกฟ้องคดีคดีที่ผมฟ้องผมแพ้คดีคุณฟ้องแย้งกลับมาคุณก็พอดแพ้คดีคุณต้องพูดให้หมดอย่าไปพูดความจริงครึ่งเดียวตรงไปตรงมาการแพ้คดีชนะคดีเนี่ยปันเรื่องปกตินะครับทนายความทุกคนนะครับมีทั้งแพ้คดีชนะคดีเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดามากนะครับปะยายนะเออนี้ก็เรียนให้ทราบ นะครับอย่าไปโพสนะเหมือนอ่าเนี่ยนะว่าเนี่ยผมเนี่ยไปฟ้องก็สิฮะห้าคดีคดีแรกก็แพ้ไปแล้วตามระเบียบไปตามระเบียบอะไรผมฟ้องนะว่าคุณเนี่ยมากระทำละเมิดนะมาแจ้งหมายข่าวไปลองสภาทนายไปอะไรต่างให้ผมเสียหายศาลยกคุณก็ฟ้องกลับมาในคดีเดียวกันศาลก็ยกคุณฟ้องผมให้ผมชดใช้ค่าเสียหายเรื่องละเมิดเหมือนกัน คุณต้องพูดเลยมันหมดเราเป็นนักกฎหมายเป็นทนายความอย่าไปพูดความจริงครึ่งเดียวคดีแพ้ชนะมันเรื่องปกติธรรมดานะเออนะครับและส่วนที่คุณฟ้องผมเนี่ยคดีหมิ่นประมาทก,ก็อยู่ที่ศาลอาญามีสองคดีคดีแรกก็มีมูลก็ต้องสู้กันไปแพ้ชนะก็แล้วแต่ศาลนะผมยอมรับได้หมดภายใต้กระบ,บวนการยุติธรรมนะครับอีกคดีหนึ่งยังไม่มีมูลยังไม่ได้ไต่สวน ก็สู้กันไปผมก็ฟ้องคุณอีกก็หลายคดีอยู่คดีหมิ่นประมาทเหมือนกันก็สู้กันไปแพ้ชนะก็พูดความจริงให้หมดนะฝากไปถึงทนายความคู่กรณีของนายยีนะนะก็เป็นคู่กรณีกับผมด้วยฟ้องร้องกันหลายเรื่องที่สภาทนายก็มีอะไรก็มีร้องวันญ,ญาติก็มีคุณร้องผมผมก็ร้องคุณแต่พูดให้หมดอย่าพูดความจริงครึ่งเดียวผมฟ้องแพ่งคุณผมแพ้ คุณฟ้องกลับมาในคดีเดียวกันคุณก็แพ้พูดให้หมดคดีอัธยะเหมือนกันอัธยะฟ้องคุณทั้งหลายคดีเรื่องหมิ่นประมาทอ่ะนะอัธยะก็ฟ้องคุณแพ้ก็มีคุณฟ้องอัิยะก็ศาลก็ยกฟ้องคุณไปฟ้องก็ต้องที่ปาจีนศาลก็ยกฟ้องภูกเก็ตก็ยกฟ้องพูดความจริงให้หมดนะฝากไว้นะอย่าพูดเรึ่งเดียวนะครับนะ คดีความก็ว่ากันอยู่ในชั้นศาลไม่เป็นไรนะไม่มีปัญหาว่ากันไปนะครับเป็นเรื่องคดีหมิ่นประมาทไม่ใช่คดีเกี่ยวกับเรื่องการวิ่งเต้นไม่ใช่คดีเกี่ยวกับเรื่องรับถินบนไม่ใช่คดีเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ใช่คดีปลอมเอกสารไม่ใช่คดีนําสืบเท็จไม่ใช่คดีเกี่ยวกับเรื่องร้อยทับสองนะของผมไม่มีคดีประเภทนั้นนะอย่างมากก็เป็นคดีหมิ่นประมาทก็สู้กันไปนะ แพ้ศาลท่านก็รอการลงโทษก็แค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากมายนะเพราะนั้นเวลาจะโพสตอะไรให้พูดความจริงนะอย่าพูดความจริงครึ่งเดียวอันนี้ก็ฝากไวนะ้สำหรับแล้วก็ผมก็เป็นกำลังใจให้คุณอัจฉริยะตลอดไปไม่มีอะไรครับคดีหมิ่นประมาทก็ว่ากันไปนะนักการเมืองศิละเจนจาคะเพื่อนผมโดนฟ้องโดนท่านเสรีพิสทจิ์ฟ้องไว้ตั้งสิบกว่าคดีชนะไปแล้วประมาณแปดคดีเท่าที่ ท่าที่คุยกับศิระประมาณเจ็ดแปดคดียกฟ้องคดีหมิ่นประมาทท่านเสรีพิสุทธิ์ฟ้องศิระคดีหมิ่นประมาทนะนะครับแล้วก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่งดเรเทริดศักด์นะวิหกนิวก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทเกี่ยวกับเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์นะโดนฟอ้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้วิหกนิ้วดเรเทริดศักด์วิหกนิวนะนะนักข่าวสายเสื้อเหลืองเชียร์รัฐบาลนะเพื่อนผม เราเป็นเพื่อนกันแต่ว่าอุดมการ์ทางการเมืองอาจจะตรงกันข้ามกันดเรเทอศักดิ์ก็โดนนักกิจกรรมทางการเมืองผู้หญิงคนหนึ่งฟ้องสารชั้นต้นก็จำคุกรอ,อการลงโทษสารระยองเทียบ้สารอุทธรณ์ก็ยกฟ้องนะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนคดีหมิ่นประมาทเป็นเรื่องธรรมดานะครับเต็มที่ก็เสียค่าปรับจำคุกก็รอการลงโทษเพราะไม่ไม่เคยติดคุกมาก่อนเหมือนผมผมก็ไม่เคยติดคุกมาก่อนการรอ,อการลงโทษ รนะอแล้วก็รออีกได้นะครับมันมันไม่ใช่ว่า i, เฮ้ยอัจฉริยะจำคุกรอการลงโทษแล้วนะคดีต่อไปต้องจำคุกไม่ใช่ไม่ใช่ใชเสมอไปนะครับถ้าศาลดูแล้วก็เ,เ,เห็นว่ารอการลงโทษก็รอไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคดีมิ่นประมาทก็ว่าไปก็เรื่องก,การวิาพากษ์วิจารณ์ผมเองก็ยอมรับได้ถ้าวันหน้าจะต้องโดนศาลจำคุกรอการลงโทษเรื่องปกติ นะคุมนะครับยอมรับได้ครับในสิ่งที่เราทํานะครับนะแต่ผมจะไม่วิ่งเต้นล้มดีนะจะไม่วิ่งเต้นล้มคดีตัวผมนะจะไม่ล้มคดียาเสพติดจะไม่ใช้เอกสารปลอมในการสืบพยานตัวผมเองนะจะไม่นําสืบเท็จจะไม่เบิกความเท็จจะไม่ช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติดให้ลดโทษโดยอาศัย นะเรื่องการขยายผลหรือมาตราร้อยทับสองอันนี้ของผมผมจะไม่ทําอะไรที่มันสกรปรกปนะการเป็นคนกลางเรียกรับสินบนอะไรเนี่ยผมจะไม่ทําแต่ถ้าการวิพากษ์วิจารณ์ของผมเนี่ยและคุณอัจฉริยะจะถูกดําเนินคดีหมิม่นประมาทเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมยอมรับได้ก็ไม่เป็นไรเรายอมรับได้มีความผิดศาลก็ลงโทษมานะก็ถ้าโทษจาคุกก็รอค่าปรับก็เสียไปคุณอัจฉริยะโดนไปเจ็ดหมื่นห้าเขาจ่ายค่าปรับไปแล้ว ก็ว่าไปก็อุทธรณ์ต่อไปก็แค่นั้นนะเรามาจัดรายการมาไลฟ์สดมาถ่ายทอดสดทางเฟ e บ o ๊กยูทู u ติ t กต t o k เนี่ยการถูกฟ้องหมิ่นประมาทเป็นเรื่องธรรมดาอัจฉรยะโดนไป็ร้อยๆคดีเพิ่งจะมาเจอคดีนี้ที่ศาลอาญาะลิ่งชันทท่านพิพากษาว่ามีความผิดก็ว่ากันไปไม่ใช่คดีฆ่าคนตายไม่ใช่คดียาเสพติดไม่ใช่คดีช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติดไม่ใช่ ไม่ใช่คดีวิ่งเต้นล้มพดีอัจฉริยะไม่มีปัญหาแล้วเป็นปัญหาเรื่องปากซึ่งเป็นเรื่องปกตินักข่าวผู้สื่อข่าวหลายสํานักก็โดนฟ้องเยอะหนุ่มกัญชัยยังโดนฟ้องหมิ่นประมาทในจัดรายก,การเนี่ยคดียังสู่สารอาญาคดีเซปิงนะทุกคนโดนหมด่ะนะเรามานั่งวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้โอกาสในการถูกฟ้องหมิ่นประมาทนะีแล้วไม่ต้องยุ่งยารับได้นะครับผมให้กำลังใจเพื่อนเสมอ นะอัจฉริยะทนายฟังอยู่ในสบายใจนายก็สู้ต่อไปช่วยเหลือสังคมต่อไปวิาพากษ์วิจารณ์อะไรที่คิดว่าประชาชนได้ประโยชน์ก็ทําไปน,นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับศาลจะตัดสินวันหน้าสมมติคดีหมิ่นประมาทผมแพ้โดนปรับก็โดนก็โดนไปจําคุกรอการลงโทษก็ว่ากันไปไม่ไม่มีรับได้นะครับเรารับได้ไม่ไม่มีปัญหานะครับแต่เราจะไม่ วิ่งเต้นล้มก็ดีไม่เป็นคนกลางเรียกรับสินบนไม่ช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติดนะเราจะไม่เอาไม่ปลอมลายมือชื่อตำรวจนะครับนะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวคดียาเสพติดตัวผมเองนะผมจะไม่ทำส่วนใครจะทำก็ทำไปแต่ผมไม่ทำนะครับอืมนะอืมเอ่อนะครับ นะครับนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องไปตื่นเต้นหรือไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเอ่อนะครับอืมอืมอันนี้ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับอืมมีอะไรที่น่าสนใจครับอืม,อม